ศึก M150 ป้องกันแชมป์โลก IBF ณ เวทีมวยชั่วคราวมหาวิทยาลัยขอนแก่นอยู่นะครับ สำหรับคู่นี้เป็นคู่ที่2รายการครับเป็นการป้องกันแชมป์โลกรุ่นมินิฟลายเวทของ IBF กำหนด 12 ยก ระหว่างรัตนพล สวรพินนักชกไทยเรานะครับ กับคาร์ลอส โรดริเกซรองแชมป์โลกระดับหนึ่งชาวเวเนซุเอลา รัตนพลนะครับ เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมาโดยกำเนิด ชกมาทั้งหมด 22 ครั้งครับชนะ 19 ครั้งเป็นการชนะ คะแนน 14 ครั้งนะครับ น็อก 14 ครั้งครับคะแนน 5 ครั้ง
เปโปสเตอร์และทีมงานผู้จัดนะครับขอขอบพระคุณผู้อุปถัมภ์รายการดังนี้คุณสุรัตน์โอสถานุเคราะห์แห่งบริษัทโอสถสภาเพชรอยู่จำกัดคุณวินัยวีระผู้ชงแห่งบริษัทแอนเดอร์ซินจำกัดที่ให้การสนับสนุนในการ ถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับ
ทั้งหมด 22 ครั้งครับชนะ 10 เป็นการชนะ 19 ครั้งโดยน็อกเอาท์ 14 ชนะคะแนน 5 นะครับเสมอ 1 แพ้ 2 ครั้งแพ้แตก 1 ครั้งแพ้คะแนน 1 ครั้งนะครับส่วน โรดริเควสนั้น ทั้งหมด 23 ครั้งครับชนะ 18 ครั้งน็อก 16 คะแนน 2 เสมอ 1 แพ้ 4 แพ้เป็นการแพ้น็อก 1 ครั้งแพ้คะแนน 3 ครั้งนะครับ นี่คือสถิติของนักมวยทั้งคู่ รัตนพล สวรพินนะครับ ผู้จัดการคือพันเอกบรรจุอ่องแสงคุณนะครับ สำหรับคู่นี้เป็นการป้องกันแชมป์โลกนะครับภาคบังคับของ รัตนพล สรพินกับ คาร์ลอส โรดริเควสนะครับ รัตนพลพยายามจะเข้านะครับจะเข้าชกโรดริเควสพยายามชกซ้ายชกขวามาเบาๆไม่หนีครับโรดริเควสไม่ยอมหนี เบียดเข้ามารัตนพลแย่ขวาเอาไว้แย่ขวาไปทีนึง รัตนพลยับขวา แย่ขวาเข้าไป ตรงๆเลยไม่ฟังเสียงแล้ว เก่งขนาดไหนไม่สนใจแล้วครับ ลูกยาโมสักอย่างหนึ่ง รัตนพลคัดขวาโรดริเควสพยายามฮุกซ้าย รัตนพลพยายามดึงไปดึงมาอยู่ครับตอนนี้ยกแรกของมวยคู่ป้องกันแชมป์โลก รุ่นมินิฟลายเวทของ IBF นะครับ12 ยกรัตนพลชกซ้ายไปโรดริเควสชกขวาคล่อม แต่กำลังชม การถ่ายทอดสดช่อง7สีอยู่นะครับขณะนี้ที่เวทีมวยชั่วคราวมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ยกที่1ครับของมวยคู่ที่2รัตนพลฝ่ายแดงนุ่งเกงสีเหลืองครับต่อไป M150 ที่กางเกงและมีการบินไทยส่วนโรดริเควสนั้นนุ่งเกงสีแดงครับ พยายามแย่ด้วยขวาเข้าไปขยับขยับเข้าไปครับ รัตนพลเอาคัดขวาเข้ามาคัดขวาชกซ้ายคล่อมไป กรรมการแยกออก โรดิเควสพยายามเล่นลำตัวบ้างคราวนี้ รัตนพลชกซ้ายไม่โดนครับ รัตนพลแย่ขวาเข้าไป ชกซ้าย อาวุธตั้มไปเลยนะครับ นับไปแล้วครับโดนนับไปแล้วโรดิเควสโดนซ้ายลูกนี้ตรงๆครับ หมดกำลังชมช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดครับในรายการศึก M150 ป้องกันแชมป์โลก IBF อยู่นะครับ คู่นี้เป็นการป้องกันแชมป์โลกมินิฟลายเวท IBF ครับระหว่างรัตนพล สรพินฝ่ายแดงกับคาร์ลอสโรดิเควสฝ่ายน้ำเงินนะครับ ยกที่2ครับยกนี้หลังจากยกแรกนั้นโรดิเควสโดนนับไปแล้ว1นับ โรดิเควสชกลำตัวชกซ้ายชกขวาลำตัวอีกชกขวาบน รัตนพลชกซ้ายคล่อมไปชกขวาชกซ้ายทีไม่โดนครับเฉียดไปนิดเดียวเท่านั้น รัตนพลฮุกขวาเข้าไปอัปคัดขวาชกซ้าย อัปคัดซ้ายลำตัว อัปคัดขวาลำตัว ชกซ้ายชกขวาชกซ้ายครับทิ้งแล้ว เดี๋ยวก็รู้แล้วครับว่าผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งจะเป็นยังไง รัตนพลยับขวา ชกซ้ายลำตัวเข้าไป โรดิเควสต้องถอยนะครับ ต้านไม่อยู่เหมือนกันชกขวาเข้ามาชกซ้ายเข้ามาอีกโรดิเควส รัตนพลชกซ้ายสั้นๆรัตนพลชกซ้ายทีหนึ่ง ต่อยกันอยู่กลางเวทีกรรมการแยกออกไป รัตนพลพยายามเข้าไปแล้วโรดิเควสชกซ้ายชกขวาสั้นๆลำตัว โรดิเควสชกมาครับชกขวาเข้ามาที่หน้าของเรารัตนพลบ้างรัตนพลชกซ้ายเข้าไปชกซ้ายทีหนึ่ง โรดิเควสชกขวาสั้นๆเข้ามาตรงๆเลยยับซ้ายชกขวา ยับชกขวาทีหนึ่ง โรดิเควสก็คล่อมเหมือนกันครับคล่องไปคล่อมมาเหมือนกัน รัตนพลชกซ้ายชกขวา ชกซ้ายอีกทีหนึ่ง รัตนพลบี้เข้าไปแล้วตอนนี้แย่แล้วชกซ้าย แล้วดิเควสหนีเก่งครับหนีไปหนีมาครับรัตนพลชกใครเข้าเป้าแล้วครับตอนนี้ค่อยๆคลำเป้าไป ฮุกขวาคล่อม โรดิเควสตอบซ้ายตอบขวาเข้ามา รัตนพลชกซ้ายลำตัว ชกซ้ายบนผิดโรดิเควสตอบซ้ายตอบขวาเข้ามารัตนพลชกซ้ายชกซ้ายทีหนึ่ง ชกซ้ายชกซ้ายทีคล่อมหมดยกที่ชกซ้ายเข้าไป ดูยก3ต่อไปเลยนะครับ
และกลุ่มบริษัทสุราทิพย์บริษัทการบินไทยการสายการบินแห่งชาติครับ
รัตนพลเดินบี้นะครับชกซ้ายลำตัวชกขวาชกซ้ายคล่อมไป โรดิเควสต้องถอยครับโอ้ยเต็มคางเลยครับ เต็มคางเลย ไอ้ชกต่อครับรับนายกต่อแล้วรัตนพลเดินเข้าไปชกขวาชกซ้ายตามไปอีกแล้วไม่ เซไปแล้วเซไปแล้วตอนนี้ครับโดนซ้ายโดนขวาอีกแล้วคัดขวาชกซ้าย คัดขวาเข้าไปอีกชกซ้ายร่วงไปนะครับ ไม่ไหวครับโดนเต็มคางเลย เต็มคางเลยครับยกนี้โดนลูกนี้เต็มคางครับ ยกที่สองนะครับ นับ10ไปแล้วครับเป็นนวรัตนพล ส.วรพินครับเป็นฝ่ายชนะน้องเอาไปในยกที่สองนะครับ แต่ครั้งต่อไปรัตนพลจะป้องกันที่จังหวัดยะลานะครับจังหวัดยะลากลางเดือนกุมภาพันธ์38ซึ่งรัฐมนตรีช่วย ดูภาพช้านะครับรัตนพลชกซ้ายเข้าไป แย่เข้าไปชกขวาทิ้ง หลุดออกไปหลุดไปถอยไปชกซ้ายเข้าไปคางนี้เซไปแล้วครับล่วงลงไปแล้ว ไม่ไหวครับ เวลา1 นาที 8 วินาทีนะครับของยกที่3รัตนพลเดินจี้เข้าไปอีกชกซ้ายลูกนี้ไม่ไหวแล้วครับเต็มคางเลย ล่วงไปแล้วครับกรรมการนับ10ไปแล้ว ครับสำหรับรัตนพลนี่ก็มีรายการป้องกันแชมป์โลกอีกครั้งครับที่จังหวัดยะลานะครับในกลางเดือนกุมภาพันธ์38ซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในวันมูฮัมหมัดนอมาทาเป็นผู้จัดที่จังหวัดยะลานะครับโปรดติดตามกันต่อไปครับกลางเดือนกุมภาพันธ์
ขอเชิญเทศบาลเมืองขอนแก่นโดยเทศมนตรีประจักษ์ แก้วกล้าหาญขึ้นมอบสร้อยคอให้แก่รัตนพลอีกเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ดร.อำนวยวีรวรรณประธานอำนวยการจากการแข่งขันก็ได้ขึ้นมาคาดเข็มขัดแชมเปี้ยนโลก ให้แก่รัตนพล สวรพิน และครั้งต่อไปรัตนพลจะป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกที่จังหวัดยะลา ในกลางเดือนกุมภาพันธ์ศกหน้า จัดโดยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในวันมูฮัมหมัดนอมะทาก็ขอเชิญแฟนมวยของรัตนพลได้โปรดติดตามการชกของเขาต่อไปนะครับ
ที่รัตนพลชนะน็อกครับเข้าปลายคางพอดีนะครับชกซ้ายลูกนี้ตรงๆเข้าปลายคางพอดีเลย ห้อยกระเชือกเลยครับรัตนพลพยายามเบียดเข้าไปหาตลอดเวลาครับในการชกครั้งนี้ พยายามแหย่เข้าไปครับดูภาพช้าเห็นแล้วครับซ้ายเข้าปลายคางลูกนี้ล่วงพลอยเลยนะครับ ดูเวลา1 นาที 8 วินาทีนะครับของยกที่
และขอขอบพระคุณเสียงปรบมือที่ต้อนรับ
ดูภาพช้าอีกครั้งนะครับ ลูกนี้โดนซ้ายลงไปตรงๆนะครับเข้าปลายคางพอดีเลยคลานนะครับถึงกับคลานเลยนะครับ ทางโรดิเควสถึงกับคลานเลยนะครับ ลุกขึ้นมาแล้วให้ชกต่อครับรัตพลเดินเข้าไปอีกชกขวาหมุนออกไปพอยาวๆแล้วชกซ้ายเข้าปลายคางอีกทีนึงครับล่วงพลอยเลยคราวนี้ เวลา1 นาที 8 วินาทีนะครับคุณยกที่3